ครับสวัสดีครับวันนี้ จะได้มา พบปะนักศึกษานะครับแล้วก็ ในหลักสูตร การรู้หนังสือไทยสภาพที่หนึ่ง เมืองไทยของเรา ผมชื่อ ครูชนัญนะครับทิติวิชยานันท์กศน.อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง หัวข้อที่หนึ่งชาติ ซึ่ง มีคำหลัก อยู่ด้วยกัน5คำนะครับที่ นักศึกษา ทุกท่านทุกคน จะได้เรียนรู้ คำที่หนึ่งคือ คำว่าชาติไทย คำที่สองคำว่าธงชาติ คำที่สามเพลงชาติคำที่สี่แผนที่และคำที่ห้าประเทศไทย สำหรับคำเสริมนะครับประกอบด้วยสองคำที่ นักศึกษาทุกท่านจะได้เรียนรู้ คือ คำว่าขวานทอง และสุวรรณภูมิ สำหรับเนื้อหา ในหัวข้อนี้ประกอบด้วย ให้นักศึกษาทุกท่านสังเกต ตัวหนังสือ สีแดงนะครับ เป็นคำหลักของเนื้อหานี้ ประเทศไทยเป็นชาติที่มีเอกราช มีความมั่นคงมาแต่โบราณ มีความอุดมสมบูรณ์ แผนที่ประเทศไทยเป็นรูปขวาน หรือขวานทอง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดินแดนสุวรรณภูมิ สำหรับ การอ่านออกเสียงนะครับคำหลักที่นักศึกษาจะต้องเรียนรู้ ในเนื้อหานี้นะ ได้แก่คำว่าประเทศไทย ประเทศไทยอ่านว่าประเทศไทย ปรสระ อ่านว่าประ สระเอทอทหาร สอสรา อ่านว่าเทศ สระไอ ทอทหารยอยักษ์อ่านว่าไทย ประเทศไทย คำอ่าน เวลาคำเขียน ก็จะเป็นอีกคำหนึ่งของ นักศึกษาก็ต้องสังเกต ในการ เขียนแล้วก็การอ่านออกเสียงครับ คำที่สอง คำว่า ธงชาติไทย อ่าน ทอธง งอหมูงองู อ่านว่าธง ชอช้างสระอา ตอเต่าสระอิอ่านว่าชาติ สระไอทอทหารยอยักษ์อ่านว่าไทย ธงชาติไทย ครับวันนี้ก็พบปะ กับพวกเรานักศึกษาเพียงเท่านี้ในหัวข้อ ที่1นะครับเรื่องชาติ ตอนต่อไป จะพบกับในหัวข้อที่2เรื่องศาสนา หากนักศึกษาท่านใดมีปัญหาข้อสงสัย สอบถามก็สามารถที่จะ QR code นะฮะส่อง QR code ที่ปรากฏในหน้าจอนี้ได้นะครับขอบคุณครับ
เอากะ
ที่ปรากฏในหน้าจอ